เผยสุดยอดพระคาถาเรียกเงินโดยหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธที่ขึ้นชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มากทรัพย์สินอยู่ในมือกูจะให้มึงรวยเปิดคาถาเรียกเงินหลวงพ่อคูณวัดป่าบ้านไร่เทพเทวดาแห่งที่ราบสูงหลังจากหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธท่านได้มรณภาพจากไปแล้วแต่เรื่องราวต่างๆของท่านยังเป็นที่กล่าวขานอีกมากมายหลายคนรู้จักชื่อเสียงของหลวงพ่อคูณผ่านวัตถุมงคลต่างๆและท่านยังเป็นพระที่เผยแพร่คำสอนให้ไว้อีกมากมายเป็นคำสอนที่ลึกซึ้งกินใจสะท้อนให้พวกเราทุกคนมีสติจนท่านได้ฉายาว่าเป็นปราชญ์แห่งที่ราบสูงคาถาเรียกเงินโดยหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธพุทธังโหมธัมมังโหมสังฆังล้อมอันตรายาวินาศสันติภาวนาทุกวันดีนักแลคำภาวนาที่หลวงพ่อคูณใช้เพื่อหยุดสติทำสมาธิทุกครั้งท่านบอกว่าตายแน่ตายแน่ตายแน่ไปเรื่อยๆหลวงพ่อคูณตอนบวชเรียนใหม่ๆได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อแดงวัดบ้านหนองโพ ตำบลสำนักตะเคออำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาบางตำรากล่าวว่าเมื่อบรรพชาแล้วได้เล่าเรียนกับหลวงพ่อคงซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดถนนหากใหญ่ก่อนแล้วหลวงพ่อคงจึงนำไปฝากกับหลวงพ่อแดงซึ่งหลวงพ่อแดงเป็นนักปฏิบัติทางด้านคันธธุระและวิปัสสนาธุระอย่างเคร่งครัดและท่านได้พาหลวงพ่อคูณไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อคงพุทธสโรโดยให้การศึกษาพระธรรมควบคู่กับการปฏิบัติพระกรรมฐานหลวงพ่อคงพุทธสโรเน้นเรื่องการมีสติระลึกรู้พิจารณาอารมณ์ต่างๆที่มากระทบและให้เกิดความรู้เท่าทันในอารมณ์นั้นๆเช่นเมื่อเกิดอารมณ์หลงท่านให้พิจารณาว่าอนิจจังไม่เที่ยงทุกขังเป็นความทุกข์อนัตตาไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเขาสักแต่ว่าเป็นรูปเป็นนามซึ่งไม่ใช่ของเราและของเขาและท่านจึงให้แนวทางพิจารณาห้าประการคือพิจารณาว่าความเกิดเป็นเรื่องธรรมดาหาล่วงความเกิดนี้ได้พิจารณาว่าความแก่เป็นเรื่องธรรมดาหาล่วงความแก่นี้ได้พิจารณาว่าความเจ็บเป็นเรื่องธรรมดา หาล่วงความเจ็บนี้ได้ พิจารณาว่าความตายเป็นเรื่องธรรมดา หาล่วงความตายนี้ได้ พิจารณาว่าเรามีกรรมเป็นเรื่องธรรมดา เรามีกรรมเป็นของตนเอง เรากระทำความดีจักได้ดี เรากระทำความชั่วจักได้ชั่ว ส่วนเรื่องพระกรรมฐานสอนให้ใช้หมวดอนุสติกำหนดความตายเป็นอารมณ์เพื่อให้เกิดความรู้เท่าทัน ไม่หลงในอารมณ์ รูปรสกลิ่นเสียง ไม่ประมาทในความโลภความโกรธและความหลง กำหนดลมหายใจเข้าออก ทำจิตให้เกิดสัมมาสมาธิเรียกว่าอานาปานสติ พระคาถาที่หลวงพ่อคูณใช้บริกรรมเวลานั่งสมาธิคือเวลาหายใจเข้าให้บริกรรมว่าตาย เวลาหายใจออกให้บริกรรมว่าแน่ ก็จะเป็นตายแน่ ตายแน่ ตายแน่ ไปเรื่อยๆ ก็จะรู้สึกสบาย จิตสงบขอกราบ สาธุ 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 ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆ คนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทอง เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ